สวัสดีครับ ผมไพศาลจิรานันตรัตน์นะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายคำศัพท์ทางไฟฟ้าง่ายๆนะครับ แต่วันนี้อาจจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะ อาจจะเป็นเฉพาะเรื่องของทางช่างไฟฟ้าหรือว่าทางวิศวกรไฟฟ้านะครับ นะครับ วันนี้จะมาดูคำว่า VA กับวัตต์ต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งคนทั่วๆไปเนี่ยคงจะได้เคยได้ยินคำว่าวัตต์นะครับ แต่คำว่า VA เนี่ยก็คงจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้กันในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเป็นช่างไฟฟ้าหรือว่าคุณเป็นวิศวกรไฟฟ้าเนี่ย VA เนี่ยโอ้เป็นคำพื้นฐานมากๆเลยที่เราต้องรู้จักนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันต่างกันยังไงคำว่า VA เนี่ยนะครับ ก็อ่านว่า VA เลยนะครับคำว่า VA เนี่ยมันก็คือกำลังไฟฟ้าที่ปรากฏนะ มันพูดยากนะทางไฟฟ้าเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นจินตนาการเนี่ยกำลังไฟฟ้ามันก็มันไม่ไม่ได้สามารถที่เห็นเป็นรูปร่างหน้าตาได้อยู่แล้วนะ แต่ความหมายของมันทางวิศวกรรมเนี่ย VA มันคือกำลังไฟฟ้าที่ปรากฏนะนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่มันมันใช้คำว่า apparent power นะครับ จริงๆมันก็หมายถึงขนาดของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านน่ะ VA มันก็คือขนาดของอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างหนึ่งนะครับนะตอนนี้มาดูคำว่าวัตต์นะ สัญลักษณ์คือตัว W เนี่ยมันอ่านว่าวัตต์ วัตต์เนี่ยนะถ้าภาษาทางช่างหรือที่เราเรียนเนี่ยนะครับ วัตต์เนี่ยมันคือกำลังไฟฟ้าจริงนะครับ หมายถึงขนาดของอุปกรณ์ไฟฟ้าเหมือนกันนะ แต่มันเป็นกำลังไฟฟ้าที่เราใช้จริงคำว่าที่เราใช้จริงเพราะว่าอะไร เพราะเวลาการไฟฟ้าคิดเงินเนี่ยจะเอาตัววัตต์เนี่ยแหละมาคิดมาคิดเงินนะครับ เราไม่ได้เอา VA มาคิดเงิน เราเอาค่าวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาคำนวณค่าไฟฟ้านะครับนะอันนี้วัตต์นะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นี่ก็ยิ่งยากกันไปอีกนะ วี เอ อาร์ นะ วี เอ อาร์ อ่านว่า วา นะครับ มันคือกำลังไฟฟ้าเสมือนนะ มันยิ่งเป็นจินจินตนาการขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอีกนะไอ้กำลังไฟฟ้าเสมือนนี่มันคืออะไรนะครับ จริงๆ ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือ reactive power นะครับ เมื่อสักครู่ผมลืมไปคำว่าวัตต์เนี่ยมันคือกำลังไฟฟ้าจริงเนี่ยมันใช้ภาษาอังกฤษคำว่า active power แต่พอ วา เนี่ยใช้คำว่า reactive power กำลังไฟฟ้าเสมือนนะครับกำลังไฟฟ้าเสมือนเนี่ยมันมันคืออะไรนะ จริงๆมันเป็น มันเครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างเนี่ยต้องใช้กำลังไฟฟ้าเสมือน นะครับเช่นอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร บาลาดมอเตอร์หรืออะไรหม้อแปลงไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ซึ่งมันมีขดลวดอยู่นะครับเวลาเราจ่ายไฟเข้าไปแล้ว มันเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นในอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับการไฟฟ้าเขาต้องส่งตัววาหรือกำลังไฟฟ้าเสมือนเนี่ยมาให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆนะครับนะมันจะมีแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดอย่างหลอดไฟบางอย่างอย่างหลอดไส้นะครับพวกหลอดไฟหลอดไส้เนี่ยไม่ต้องใช้กำลังไฟฟ้าเสมือนนะมันใช้วัตต์อย่างเดียวมันพูดแล้วมันซับซ้อนนะครับเอาเป็นว่าก็ ฟังไว้แล้วกันนะว่าคำว่าวาเนี่ยมันคือกำลังไฟฟ้าเสมือน นะครับ นะซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะครับคำว่า วี เอ วา แล้วก็วัตต์เนี่ยนะครับมันสัมพันธ์กันตามสามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้าตัวเนี้ยนะครับซึ่งถ้าเราเรียนไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันต้องใช้ตัวนี้เลยในการแปลงค่าต่างๆนะครับ apparent power เนี่ยกำลังไฟฟ้า ปรากฏเนี่ยนะครับคืออยู่ด้านที่ยาวที่สุดอยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากอ่ะอันนี้มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ส่วน reactive power ตัวสีเขียวก็คือตัวแนวตั้งนะครับเป็นกำลังไฟฟ้าเสมือนส่วนค่าวัตต์เนี่ยหรือว่า active power เนี่ยมันเป็นตัวเส้นที่อยู่แนวนอนเนี่ยมันคือ กำลังไฟฟ้าจริงกำลังไฟฟ้า active นะครับนะมันก็สามารถจะแปลงค่าไปมาได้นะครับ นะครับ นะซึ่งมันสามารถจะแปลงค่าไปได้เนี่ยนะครับถ้าเราดูถ้า พี เอฟ เนี่ยเป็นค่า power factor เนี่ยเป็นค่าตัวประกอบกำลังไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันเป็นมุมระหว่างตัว วี เอ กับตัววัตต์นะครับค่า power factor เนี่ยมันเท่ากับวัตต์หารด้วย วี เอ นะครับนะมันมีความสัมพันธ์ตามรูปนี้แหละนะครับ นะเพราะฉะนั้นตัววัตต์กับ วี เอ เนี่ยมันแปลงค่าไปมาได้นะตัววัตต์มันเท่า วี เอ คูณด้วย power factor ซึ่งตัว power factor ก็ก็คือตัวประกอบกำลังไฟฟ้านะครับก็รู้ไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ให้ช่างไฟฟ้าหรือวิศวกรไฟฟ้าเข้าไปลงรายละเอียดกันเองแล้วกันว่าตัวพวกนี้มันมันคืออะไร นะครับวันนี้ผมก็มาอธิบายคร่าวๆว่าตัววัตต์กับ วี เอ เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ นะซึ่งทั้งคู่เนี่ยทั้งตัววัตต์กับ วี เอ มันมันมันตัวที่ใช้บอกว่าเป็นเป็นตัวที่ใช้บอกขนาดของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแต่อุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วๆไปที่เราซื้อเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกเป็นวัตต์มันจะมีเครื่องไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าเฉพาะชนิดอ่ะที่เขาจะกำหนดขนาดเป็นเป็น วี เอ นะอันนี้ผมเอาป้ายหรือ name plate ของอุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือตัวหม้อแปลงไฟฟ้า มาให้ดูนะเพราะพอตัวหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยเขาจะบอกว่าขนาดของตัวหม้อแปลงเนี่ยขนาดเท่าไหร่เนี่ยเขาเรียกเป็น วี เอ หรือว่า เค วี เอ นะอย่าง nameplate ตัวเนี้ยหม้อแปลงไฟฟ้าตัวนี้ rating power คือพิกัดกำลังไฟฟ้าก็คือขนาด หนึ่งร้อย เค วี เอ นะครับก็มันเป็น ขนาดพิกัดของอุปกรณ์ไฟฟ้าเฉพาะอย่างแหละนะเวลาเราไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วๆไปส่วนใหญ่เราก็จะพูดกันเป็นวัตต์เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็จะสรุปให้ฟังว่า ทั้ง วี เอ และวัตต์เป็นตัวที่บอกขนาดของ อุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับ นะครับก็ถ้าคุณสนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับคุณก็สามารถจะกดติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube Zero Energy นะครับผมจะมีคลิปสาระความรู้ให้ดูเป็นประจำนะบางวันอาจจะเป็นสำหรับคนทั่วไปบ้างบางวันอาจจะเป็นความรู้สำหรับช่างไฟฟ้าหรือวิศวกรนะครับก็ดูกันไปเพื่อเป็นความรู้นะครับ นะโอเคสวัสดีครับ